ดีค่ะ วันนี้ก็พบกับ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการกินเมาเอาชาวบ้า
กินเมาเห่าชาวบ้าน
น
อันนี้นะคะคือ KFC นะคะ ชุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ สั่งได้จากไลน์แมนนะคะ
แมน อันนี้เป็นของทีมงานนะคะค่ะ
อันนี้ของทีมงานนะคะอันนี้ค่ะ
อ่ะ
มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ เปิดเลยนะคะทุกคน หอมจังเลย คนนี่โอ้ มาค่ะเรามาเริ่มกินกันเลยกินยั่วๆจ้า
แล้วก็มาเมาด้วยค่ะ
โอเค KFC ยั่วๆจ้า อืม KFC ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เมาเลยค่ะเมา
ก็คือแป๊บนึงนะ ก็คือวันนั้นน่ะ เรากำลังจะไปเล่นทำอาหารกันใช่ไหมก็คือวันนั้นเขาแบบเขาบอกว่า เออเราไปเล่นกันป้าป่ะแล้วไอ้ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นตุ๊ดพอดีเขาเป็นตุ๊ดแต่เขาก็แบบ เขาชอบกัน เขาชอบกันเสร็จก็แบบ อุ๊ยไปเล่นกัน ไปเล่นกันไอเด็กผู้หญิงคนนั้นไอเด็กผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าป่ะป่ะป่ะไปเล่นกัน ไปเล่นกันเสร็จเขาก็บอกว่า เขาชอบเธอนะไอคนนั้นบอกชอบเธอเหมือนกันป่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันอ่ะไปเล่นกันเสร็จใช่ไหม ไปเล่นกันเสร็จพอดีว่าเขาก็บอกว่าจับมือกันชวนไปเล่นน้ำกันค่ะทุกคนเล่นกันนะคะเสร็จเขาวางแผนว่า วางแผนว่าเขาจะ แกล้งหนูค่ะแกล้งหนูเสร็จหนูก็เลยบอกว่า อืมแกล้งก็แกล้งคอยดูฉันจะทำแฟนเธอเขาบอกอย่าทำนะอย่าทำนะโอเคก็จบแค่นี้แล้วค่ะ
โอ้ ทุกคนดูนี่ค่ะ หลุดออกจากปากเลย เกม เกม ก็ค่ะสำหรับวันนี้ก็ กินแรงเรียบร้อยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชม ก็ไปซื้อกันด้วยนะ KFC ก็ไม่ได้จ่ายนะคะ ก็เพราะว่าช่องเรายังไม่ดังนะคะ
ทีมงานจ่าย
โอ้
ก็แต่ว่าทีมงานจ่ายให้เนาะ
ค่ะก็
บ๊ายบายเดี๋ยวค่อยกินกันชาไข่มุกเดี๋ยวเรามาถ่ายใหม่บ๊ายบาย
บ๊ายบายก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย